คุยคนเดียวไปเลย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ FC ครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเพจ Facebook ด้วยครับ วันนี้พามาดู6ล้อ ช่างแคปครับ อยู่ที่อู่ช่างแคป นี่ฮะ ยังไม่เสร็จครับ แต่กำลังจะเสร็จแล้ว อันนี้กว้างยาวเท่าไหร่นี่ทำไมยาวจังกว้างจัง
กว้าง2 เมตร ยาว3 เมตร 50
ยาว
3 เมตร 50
อู้6 ล้อ 6 ล้อใหญ่เลยนะเนี่ย ยาว3 เมตร 50ครับ กว้าง2 เมตรนี่ ก็จะทำล้ำอะแต่ว่ายังไม่ได้ทำครับเพราะว่ายังไม่เสร็จเลยทำเรื่อยๆครับ
ดำดี
นี่ครับ เครื่องที่จะใช้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เครื่อง ZT 155ครับ เกียร์ก็เป็นของ Isuzu 2 ลูกเลยครับ นี่ ดูลูกหลังเป็นเกียร์สายครับ นี่ฮะ ตัวใหญ่เลยครับ Isuzu ครับ เพลาก็เป็นเพลา6 ล้อ ของ6 ล้อ110ฮะ อัดแหนบ เต็มที่ครับ ชุดสีช่างก็ ขึ้นรูปเองครับ จับฉากเองครับ ฝีมือฮะ โครงสร้างก็ได้แล้วครับ นี่ถ้ามีพวงมาลัยนี่ยกเครื่องวางนี่ขับได้เลยเนี่ย โอ้โห เกือบเท่า6 ล้อ6 ล้อประมาณ6 ล้อเครื่องยนต์ก็ประมาณ3 เมตร 60อันนี้3 เมตร 50แล้ว โอ้ ขาหน้ามีโช้คด้วยนี่ มีแหนบมีโช้คด้วย นี่ก็ตัวดีดอะ วันนี้บีบเนี่ยบีบข้างในเลยใช่ไหม
ดึงออกข้างนอก
เหรอนึกว่าบีบข้างในบีบข้างในก็ได้เนี่ยเป็นเงี้ย
ได้
เออนี่ดี
ไม่เอา
ก็ใส่ยางผ้าใบแล้วนี่หน้าหลัง เป็น6 ล้อเนาะ ช่วงล่างก็ทำสีแล้วแต่ว่ายึดไว้ก่อนครับ ยังไม่ได้ติดกระบอกดำฮะ นี่สนใจก็ทักกันมาได้ครับ ราคาย่อมเยาครับ ราคาจับต้องได้ครับ ยังไม่ทำสีครับ จะทำสีชมพูอะ ชมพูหวานแหวว ใส่ยางแล้วเนี่ย โอ้ เอ้า ด้ามเกียร์หายไปไหน
ยังไม่ใส่
โอ้โห ใส่เกียร์ ใส่เกียร์แล้วว่าจะใส่พวงมาลัยแล้วขับได้ไม่ใช่ เดี๋ยวสายเกียร์ยังไม่มีครับ นี่เกียร์ เราเกียร์หน้ากับเกียร์หลังต้องตรงกันนะไม่ตรงแล้วมันจะเหวี่ยงอะ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย นี่ครับช่าง นี่เบอร์โทรครับ อุ้ยมองไม่ชัดอะเอาสีพ่นเป็นสีอื่นไหม 0883542865 นี่ดูครับ แต่ข้างหน้าก็กำลังบิวไอ้รถไถอยู่ฮะ มันไม่แรงพอครับรถไถอะต้องบิวใหม่ วัยรุ่นแถวเนี้ยมีแต่แรงๆครับ นี่โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูบิวรถไถกัน ไป โอ้ VR ครับ VR ครับนี่ตัวแรง Yamaha VR ไอ้คันนี้แหละที่วิ่งจีบสาวอ่ะ ที่วิ่งไปจีบเมียคันนี้เลย ถ้าไม่ได้ VR นี่ช่างคงไม่ได้ เมียหรอก
ตัวเฒ่า
คุณยังเอา
แต่เฮาบ่จักเพิ่นเนาะนางตานีเพิ่นก็สิว่าเฮาเป็นคนดีตัว
ปล่อยมือเลย ปล่อยมือเลย
ปล่อยแล้วเถอะ
ปล่อยมือเลยคุบเลย
ปล่อยเลยอยู่แล้ว ไปได้อยู่ ออกจากไหนเราไป
นี่ หรือบิวใหม่เลย เปลี่ยนสปริงเลยเปลี่ยนกาวนาเลย วิ่งอะ เหยียบ สั่งเทอร์โบมาติดเลย รุ่นอะไรเนี่ย เนี่ยเครื่อง6ล้อ จะยกไปวาง6ล้อ
ก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวเสร็จหมดแล้วยังทีนี้
อู้เครื่องเยิ้มเลย เดี๋ยวบิ้วใหม่เดี๋ยวบิ้วใหม่ โอ้มีรถซิ่งด้วย รถซิ่งรถซิ่ง ยางกว้างเลย โอ้นี่ไง LC7 ฮะ LC7 ตัวเก่าครับตัวเก่าตัวแรง โอ้นี่เครื่องอะไรนี่ เอาวาง
อีซูเคบี
ขายไหมนี่ ช่างขายไหม
ขาย5,000
เครื่อง KB ครับขาย โอ้ยถ้าเขาขึ้นเต็มแล้วก็เขาออกมาก่อนนี่ยาวเลย
ได้วิ่งตลอดก็ดี
นะ วิ่งตลอดแหละช่วงนี้
โทรไปหาพี่เจิดก็โอ้เมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาเงี้ย
<laughs> มีไก่ตัวเก่งเลยไหม เอ๊ะ ทำไมเหมือนไม่ได้ใช้งานอ่ะ
เป่าลมเมื่อกี้แหละเป่าฝุ่นนั่นแหละมันก็เลยกระจายไปนู่น
เหรอ นี่ครับประมาณนี้ฮะ ก็สนใจก็โทรมาตามเบอร์เมื่อกี้ เบอร์โทรเมื่อกี้ครับ เครื่องนี้ก็เอามาบิ้วใหม่ฮะ หายหม้อน้ำหาย ช่างหม้อน้ำหายไปไหน
คุณใจมาใส่เครื่องนั้นแล้ว
เหรอ โอเคครับก็ ฝากกดติดตามเลยครับสวัสดีครับ